สวัสดีนะครับขอพระคุณความรักของพระเจ้าอยู่กับพวกเราทุกๆคนนะครับใน วันจันทร์ที่ 22 มกราคม ผมอธิษฐานขอพระเจ้า ที่จะอวยพรพระวจนะที่เราได้อ่านและเวลา ที่มีค่าที่เราให้กับพระองค์ก่อนเพื่อพระองค์จะอวยพรเรา ตลอดทั้งวันที่เราจะออกไป ดำเนินชีวิตและทำงาน วันนี้ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 141 ซึ่งเป็น บทเพลงอีกบทหนึ่งที่ดาวิดเขียนซึ่งเขียนขึ้นจากประสบการณ์ชีวิตของท่าน คำหัวข้อที่ผมตั้งวันนี้คือคำอธิษฐานขอ ช่วยให้พ้น นะครับศัตรู นะบางครั้งดาวิดก็ใช้คำว่าคนชั่วคนอธรรม แทนนะครับ ดูเหมือนว่าดาวิดเนี่ยได้ระบายถึงความรู้สึกถึงคำอธิษฐานนี้ อยู่ในข้อที่1ที่ดีมากหนึ่งข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์ ขอทรงรีบตอบข้าพระองค์ขอเงี่ยงพระกรรณฟังเสียงข้าพระองค์เมื่อข้าพระองค์ร้องทูล พระองค์ ดูเหมือน เป็นคำอธิษฐานที่ขอพระเจ้าทรงเมตตาที่จะตอบอย่างเร่งด่วน นะ เราไม่รู้เรื่องอะไรดาวิดไม่ได้พูดถึงรายละเอียด แต่หลายครั้งในชีวิตของเราเราตกอยู่ในสภาวะของอันตราย เข้าได้เข้าเข็น นะครับเป็นตายเท่ากัน นั่นเป็นสิ่งที่ นะครับ เราเองหลายครั้งก็เข้ามาอธิษฐานเหมือนดาวิดที่ขอพระเจ้ารีบตอบนะครับด่วนทันที เพื่อนะครับการช่วยเหลือจะมา ทันเวลานะครับ มีคำขอทั้งหมด5ขอด้วยกันที่ดาวิดพูดคือ ขอคำอธิษฐานของดาวิดนี่เป็นที่โปรดปราน 2 ขอปกป้องปากและริมฝีปากของดาวิด 3 ขอปกป้องใจ นะครับ จากคนชั่ว 4 ขอตีและตักเตือนข้าพระองค์ 5 ขอปกป้องข้าจากกับและบ่วงแล้วให้เรามาดูนะครับบางข้อผมจะข้ามไป เนื่องจากเวลาให้เรามาดูข้อที่1คือขอคำอธิษฐานเป็นที่โปรดปราน อยู่ในข้อที่2ให้คำอธิษฐานของข้าพระองค์เป็นเหมือนเครื่องหอมเฉพาะพระพักตร์และที่การที่ข้าพระองค์ชูมือขึ้นอธิษฐานเป็นเหมือนของถวาย เวลาเย็น แล้ว ตอนนี้เนี่ยดาวิดได้พูดถึงเรื่องสองสิ่งคือเครื่องหอม กับเรื่องของถวายซึ่งเป็นสิ่งที่พวกยิว และก็มหาโดยเฉพาะผ่านทางปุโรหิตได้กระทำ กันนะครับซึ่งอ้างในเครื่องหอมในวิวรณ์บทที่5ข้อที่8เป็นเสมือนคำอธิษฐานที่ลอยขึ้นไปสวรรค์ไปถึงพระพักตร์ของพระเจ้า อันนั้นเป็นความ คำขอ ว่าสิ่งที่ดาวิดขอ นะว่า คำอธิษฐานที่ท่านได้ขอ ให้เป็นที่ทำไมครับโปรดปรานเป็นที่ชื่นชมชื่นชอบเป็นที่ยอมรับนะครับ ในสายพระเนตรของพระเจ้า นะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราขอนั้น คำอธิษฐานที่เราขอ เรื่องที่เราขอนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ จะต้องทำไมครับ ให้พระเจ้าโปรดปรานจะต้องสอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วย นะครับหรือในอีกด้านหนึ่งนะครับคำอธิษฐานของเรา ที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้า หรือคำสอนในพระคัมภีร์นั้นจะเป็นเหมือนเครื่องหอมและเครื่องถวายที่พระเจ้าโปรดปราน ที่จะฟัง นะครับและยอมรับเรา นะครับในข้อที่2ขอปกป้องปากและริมฝีปาก อยู่ในข้อที่3บอกข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงตั้งยามเฝ้าปากข้าพระองค์ ขอทรงเฝ้าระวัง ประตูริมฝีปากของข้าพระองค์ ดาวิดไม่เพียงแต่พูดถึงคำอธิษฐาน ที่ปากของท่านพูด ที่บริสุทธิ์เป็นเหมือนเครื่องหอม และเป็นเครื่องถวายนะครับให้กับพระเจ้าแต่ดาวิดสำนึกนะครับและตระหนักได้ว่าปากของท่านที่ใช้อธิษฐาน จะต้องเป็นปากที่ทำไมครับที่บริสุทธิ์ที่เราเองจะใช้กับพี่น้องอย่างถูกต้องด้วย ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปากที่เราใช้อธิษฐานกับพระเจ้า เพื่อเราเองจะ ให้พระองค์ทรงตอบเป็นเหมือนเครื่องหอมและเครื่องถวาย จะต้องเป็นปาก ที่พูด นะกับพี่น้องของพวกเรา ในทางที่ดีและทางที่ชอบธรรม ในด้านหนึ่งความนำไปใช้ในด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ ปากเนี่ยเป็นอวัยวะที่ควบคุมยาก นี่เป็นเหตุผลที่ดาวิดอธิษฐานขอ นะครับพระเจ้าเนี่ยทรงตั้งยาม ที่จะเฝ้า ระมัดระวัง เตือนปากของเราทุกครั้งที่เราจะพูดออกไป เราเคย ยากอบเคยพูดแล้วพูดถึงฤทธิ์ ความร้ายกาจ นะครับของ คำพูดจากปากและริมฝีปากซึ่งเราเองจะต้องควบคุม แล้วก็ ระมัดระวัง เราเองนะครับ ยากอบพูดว่าถ้าเราคุมคำพูดของเราหรือปากของเราได้เราคุมชีวิตของเราได้ทั้งหมด แล้วนะครับ ปากคำพูดนั้นนะครับเป็นเหมือนไฟ นะเป็นเหมือน สิ่งที่ชั่วร้าย นำการทำลายล้าง มาอย่างสูง และรุนแรง ดังนั้นคริสเตียนพวกเราทุกคนจะต้องระมัดระวังและอธิษฐานเสมอ เพื่อขอพระเจ้าโดยเฉพาะพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเฝ้า เตือนเราให้เราระมัดระวัง ขอที่3ครับขอปกป้องใจนะครับ ของท่านที่จะไม่ ทำไมครับเอ็นเอียงไปหาสิ่งที่ชั่วหรือคนชั่วข้อที่4อย่าให้ใจของข้าพระองค์เอ็นเอียงไปหา สิ่งชั่วใดๆที่จะทำการอธรรมต่างๆรวมทั้งคนที่ทำชั่วขอให้ข้าพระองค์กินขออย่า ให้ข้าพระองค์กินของโอชะของพวกเขา การร่วมกินอาหารด้วยกันเป็นการแบ่งปันแสดงถึงความสัมพันธ์หรือสามัคคี กัน ถ้าเราร่วมโต๊ะกินกับใครเราแบ่งปันอาหารคือแบ่งปันร่วมชีวิตด้วย นั่นคือสิ่งที่ดาวิดได้อธิษฐานขออย่าให้ใจของเขาโอนเอียง นะครับหรือไปหา นะครับคนที่ชั่ว นะเพราะฉะนั้นเราต้องหลีก นะเราต้องห่าง เราต้องระวังที่จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวข้องกับ คนที่ทำไมครับ หรือมีสังคมกับคนที่ชั่วไม่ใช่ไม่คบนะครับแต่มีสังคมใช้ชีวิตร่วม ขอที่4ขอทรง ตีและตักเตือน นะครับข้าพระองค์อยู่ใน ข้อที่5ขอให้คนชอบธรรมตีและตักเตือนข้าพระองค์ด้วยความเมตตา น้ำมันอย่างนั้นอย่าให้ศีรษะของข้าพระองค์ปฏิเสธเลย คำว่าดาวิดมาพูดถึงเรื่องของการตีและตักเตือนแสดงว่าในชีวิตของดาวิด ท่านเองไม่ใช่เป็นคนที่ไม่ผิดพลาด มีความผิดพลาด นะครับท่านแต่ว่าเมื่อในความผิดพลาดนั่นเอง ดาวิดยินดีและมีใจที่เปิดกว้างที่จะขอให้พระเจ้าใช้คนของพระเจ้า ที่จะตีและก็ตักเตือนเขา มีคนพูดบอกว่า นะครับ เพื่อนที่ดีที่สุดคือเพื่อนที่กล้าพูดตักเตือน นะครับ เพื่อนของเขา อันนั้นก็คือสิ่งที่พระเจ้า ได้บอกในที่นี้นะครับพระเจ้าใช้เพื่อนของเรา โดยเฉพาะคนที่ชอบธรรมคนที่ดี ตักเตือนเรานะครับ เพราะฉะนั้นการตักเตือนเป็นสิ่งที่พึงควรที่จะกระทำการตักเตือนเป็นสิ่งที่ ทำไมครับมาจากพระเจ้า และเป็นเหมือนน้ำมันอย่างดีที่ อยู่บนศีรษะ เวลาคนยิว หรือในสมัยของพระคัมภีร์เข้าไปในบ้าน แขกนะครับเขาจะต้อนรับโดยเอาน้ำมันชโลมที่หัว นะ เพื่อ ความรู้สึกที่ดีกลิ่นหอมอันนั้นเนี่ยเป็นภาพของการที่ดาวิดเปรียบเทียบว่าเขาถูกตักเตือนและตีจากเพื่อน เหมือนน้ำมันที่หอม นำความสดชื่น นะนำความยินดีมาสู่ชีวิตเนี่ยของเขา อาจจะเป็นไปได้ว่าชีวิตของดาวิดเคยผิดพลาดในเรื่องบัตเชบา แล้วพระเจ้าก็ส่งนาธานมาเตือนเขา นะครับด้วยความหวังดี และเขาก็จะกลับใจใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะ ขอที่สุดท้ายข้อ5ครับคือขอป้องกันข้าจากกับและบ่วงแล้ว อันนั้นเป็นเราคงดีว่าใช้กับบ่วงแล้วที่เป็นเครื่องมือที่ใช้ดักจับสัตว์ นะครับแต่ในที่นี้ให้เราผมอยากให้พวกเราคิด เวลาในพรานจะดักใช้กับหรือบ่วงแล้วดักสัตว์เนี่ยเขาต้องมีเหยื่อ ด้วย เพื่อให้เหยื่อนั้นเข้าไปที่กับหรือบ่วงแล้วนั้น และถูกจับ อะไรครับคือ เหยื่อ หรือ ทำไมครับจุดอ่อนในชีวิตของเราที่ ศัตรูของเรา จะใช้วางไว้ที่กับวางไว้ที่บ่วงแล้วเพื่อจับเรา เราทุกคนมีจุดอ่อนเราต้องระวัง ที่จะ ให้ความสนใจมากเป็นพิเศษขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำพระวจนะของพระองค์วันนี้